ยี่สกโลละสามสิบเจ็ดป่ะครับ
ไหนวะ
นั่นดิ
สามสิบ
เร็วๆมีมืดปักนี้มี
อย่างที่ตก ที่สมเว้น บอกแล้ว สูตรนี้มันอยู่ครบ เสียงร้องดังดีเลย
ได้ไอ้
มึงไปแตก
ไป
ตัวน้อย
ปลาเป็นเบิดเลยนะ
ร่วนเลย ร่วนลงไปเลย กระด้างแต่ว่า
วางไว้ลากใส่เอา
ตายเวียดนะ
อืม โอ๊ตวันไหน ใส่ไปยังไงอะไรวะ
คิมเลย
อินเนี่ย
ใครมันเหมือนกัน
ปลานิลมันบดเลี้ยง
เรียนเรียนเดี๋ยวกัน
มันปลานิล
มันบ่เดี๋ยว
นี่ปลานิลเนยกินอีกเสีย ปลายี่สุกระจวดเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ปลาบ่ติด เฮ้ย
ยังไง
เอาเด้อ อายุวะอยู่วะ
ยี่สกยี่สก
แม่มันทำเด็ดไปนะ
ของบ่ล่ะ
ทั้งเบ็ด
มีแต่ของเฮาตัวอยู่นี่ไหม ตะกัวตัวน่ะ
เอามันออก เอา
โอ้โห
เบ็ดผู้ใดมาเนี่ย
บ่ตะกัว
ไปแม่ไปแม่มือตักอ่ะ เออ
ไปไหมมืด
ไปอีสกเนี่ยครับเอากลับมาไทยเนี่ย
เนี่ย
เบิกการนั่งคนเพื่อ
คนโอ้
ขาก็ยัง
หนูเข้าป่า นี่ศพ
คือตากปลานี่มันเหรอวะกินเนี่ย
ปลาลอยวะไอ้วัด
เป็นไดไอ้กิมเวทเวทซ้ำนี่วัดวัดดีบ่ บ่ทันเนาะลิกลิก เก็บเอาเก็บเอาบ่ทันว่าเบ็ด แล่นน่ะ <laughs> ปิดแน่นหลายอ่ะ
โอ้โหเวลามาอีหลีว่าผมยังมาป่าค่อยกินเนาะ
ไปลงไปตักไหม
เอาไปเก็บป่ามาได้ใส่มืด
บอกว่า
อืม
ไปตักปลาเอา
วุ้ไปเก็บเอา
ว่าขี้นก
เออไปเก็บเอา เก็บปลาว่าไปกินวุด ไหนไม่กินปลาแล้ว
เอาใส่ไหม
ผู้ใดแต่
คือดึงแห้งแท้
นี่นะใส่น้ำ
หวานอยู่ผู้ใดแต่ใส่นี่
ผลไม่ฟังหมด โอ้เดี๋ยวสองซี่ไปกินดีจัง
เอาเหยียบบ่ทันวะ หวานเจี๊ยบ ปล่อยมันดึงหลอกแล่นหน่อยนะน่ะ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
แม่พอแผนกไปเก็บหมูไปไปตักปลาด้วย
เด็ดช็อตเด็ด
โอ้ยใส่เงี้ย
เอาไหมไปไหม มือลงไปไหม นี่ไหม นั่งนิ่งนะว่าแบบนี้ไหม
ผม
แย่มันเข้าไปมันเข้าไป
ผมกำลังจะถามว่าเจ้าใส่เงี้ยสูตรนี่หยังเจ้าเสาใส่เงี้ยสูตรนี่ซะ
ส่วนนั้นเรื่องของเพื่อนเลือด
ผม คาดหมายผมตัก สวายสวาย
มือเทียบเทียบรุ่นของเพื่อนนวดสบายถึงจะ
โอ้บ่แม่นไอ้
โอ้บ่ขึ้นวะ
บ่แม่นบ่แม่น กินลูกพร้อมนะ นี่โล
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โลหนึ่ง
เจ็ดไหม
สามสิบบาทครับ
นะ เจ็ดไหม
ตัวละโล
วัด
เออพอแล้วสี่โลพอ
เอาอย่างเอาไปยัง
บ่เปลี่ยนตะกร้อหรอกอะ
ใส่แต่ขนมปังนี่นะ
อืมเนี่ย เจ้าเอาของเจ้ามาเจ้าก็ลอกออกตะกัวเจ้ามีหรอวะ อืม
แต่ขนมปังขนมปังดึกเส้นเนี่ย
เออเกี่ยวขนมปังกับ ของไอ้วัดนะ
เออก็ให้เครดิตเมียนี้เห็นว่ากันเลย
อืมเป็นน้ำเงียหน่อยนึงเงียเป็นโต๊ะอ้อย
เอาลองมาใส่แง่มึงรู้เอา
มันเป็นไงเนี่ยอีไฟคลิป
เอา เอาไหม เอาไหม
เอาเม
เอาไหม
เอา โอเมเว้ย โอ้ยเนาะกูนึงถ่ายคลิปอยู่ไหม
ฟังคุณหนุนยินลงสมป้า
เหนือมันไปเที่ยวไป
ลงจากเอหมูเพราะว่าลงมาเอหมูตีอีกตีเขา
อิหยังวะ ไอ้วัดเปลี่ยนไง
หืม
เปลี่ยนเงี้ย
ปวดแขน
บอก
เมียดีก็พอแล้วละมื้อเด้อ
ต้องเปลี่ยนกันเลย
คนเมื่อคนบ่พ่อเขาบ้านไทย ไฟแดง
เรียบร้อยครับ
นี่ไงเนี่ย เบ็ดเจ้ามันน้ำบก
ถึงบ้านตีสอง
เอาป้า
ออกจากชลบุรีสิบโมง ไปเที่ยง ไปรับ
อันเข้าอันเข้า
สี่ชั่วโมงนี่ช้ากว่าเวลาปกติสองชั่วโมงนะ แต่วันนั้นอ่ะปีนั้นอ่ะผมเคยไปยี่สิบสองชั่วโมงไปยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
ไปนั่งรถไฟเนาะ
กูใหญ่ว่ะ
ตอนเขา
เจ้าเฮ็ดถนนไหม
ตอนตอนนั้นมันยังไม่เสร็จไง บนเขานะพี่นะเขายังไม่เสร็จเขายังไม่เสร็จ
ไอ้ไอ้ที่มันปล่อยไอ้จากเทือกเขาอีกฝั่งนึงมา
ครับกัน เมื่อก่อนมันบนเขาพี่เรียนเดียวนะ วิ่งเรียนเดียวแล้วมัน
ได้ยินอยู่
สองเรียนอ่ะ
ปลาเข้า
เข้าได้คุณไปโดน
ไม่โดนเข้าอยู่เนี่ย
โอ้เอาวะเนี่ยวุดใส่
จับดิ
อืม เอาตัวใหญ่ปล่อยตัวน้อยแล้ว
ไปรถไปรถ
เอาลงเอาลงเอาเอาดังลง เอาดังลง
มันบุดุกแล้วน่ะ
Yes สำเร็จ
ว่าต้องโคตรดีโคตรเดียวมาเลย
สำเร็จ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  ตัวใหญ่เลยครับผม
อ้าว
ฝั่งของมุด